สวัสดีครับมาตอนที่ สี่สิบแปด นะครับ จะคุยถึงพระพิเศษแถวอีสานใต้นะครับ ให้เพื่อนๆไปทำบุญนะครับ เพราะว่าการได้พบพระดีเนี่ยที่มีชีวิตสำคัญมาก เพราะท่านจะตั้งผังสำเร็จให้แก่เรา แล้วเราอธิษฐานบารมีอะไรเนี่ยมันก็สำเร็จง่ายได้บุญมหาศาลนะครับ คราวนี้นะครับมากันก่อนเลยนะฮะ ก็ขอให้เพื่อนๆโมทนาบุญด้วยนะ เนื่องจากกลุ่มของสยามบวรนะครับ คุณโอมนะครับ เขาบอกบุญเร่งด่วนนิดนึงนะครับ ก็ทำเสร็จไปแล้วนะครับผมการปิดทองเพิ่มเติมของพระธาตุดอยสุเทพนะครับ ปิดเพิ่มข้างล่างนะครับ รอบองค์พระธาตุนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆได้บุญด้วยนะครับ เพราะว่าสถานการณ์ผมยังไม่ไว้ใจนะครับ เพราะว่าผู้มีญาณวิเศษหรือพระทั้งธรรมยุทธ์และมหานิกาย ซึ่งมีญาณวิเศษและคุณธรรมจริงๆได้เตือนมาตรงกันว่าอย่าประมาทนะ ของใหญ่กำลังมายิ่งเงียบๆเหมือนคุมอยู่เนี่ยเราจะประมาทไม่ได้เลย ชีวิตในโลกมนุษย์นะครับ ก็ต้องรีบทำบุญ นายบุญญาเขตอันยิ่งใหญ่ในพระศาสนาเราก็ต้องทำ สาธารณทานเราก็ต้องช่วยกันนะครับ และพระธาตุดอยสุเทพผมจำได้ว่าหลวงปู่ดู่เนี่ยเคยอธิษฐานดึงพลังงานเนี่ยมาบ่อยๆตามที่ลูกศิษย์ท่านเล่าให้ฟังนะครับ การได้ปิดทองให้ได้ครบหมดเนี่ยก็เหมือนกลายเป็นพระธาตุทองคำทั้งองค์นะครับผมขอให้เพื่อนๆเนี่ยได้บุญนี้ด้วยการขอบารมีหลวงปู่ดูหลวงปู่ทวดนะครับครูบาอาจารย์นะครับสายเหนือโลกนะครับไม่ว่าหลวงปู่หมุนหลวงพ่อกวยนะครับหลวงพ่อสดพระสังฆราชสุขไก่เถื่อนพระอุปคุตนะครับช่วยเอาบุญเนี้ยจะหลดเข้าไปในกลางตัวของเพื่อนๆนะครับขอให้กุศลที่เราน้อมนำทองคำนะครับมาปิดทองพระธาตุดอยสุเทพเนี่ยนะครับให้กุศลส่งช่วยเพื่อนๆตับที่เราจะไปพระนิพพานกันหมดทั้งวัฏสงสารนะครับผมให้เพื่อนๆหมู่ญาติทวยเทพเทวดาจักรพรรดิของเพื่อนๆน่ะให้ได้บุญด้วยเพราะว่าการจะพลิกชีวิตเนี่ยบุญคุณกับผมอะทำกันเนี่ยคนเดียวไม่พอนะเราจะต้องหาหมู่คณะหาผู้มีบุญใหญ่นะครับหาทีมใหญ่ๆหลายทีมเนี่ยช่วยเหลือซึ่งกันและกันนั่นนะถึงจะรอดเวลาอันจำกัดเราต้องใช้ทุกวิธีนะครับและบอกบุญเพื่อนๆนิดนึงนะครับถ้าพอทำได้คนละบาทสองบาทนะครับผมบอกแล้วว่าพระใหญ่เราต้องทำนะครับนะครับไม่ต้องทำเยอะนะครับเอาทำแล้วไม่เดือดร้อนนะครับคนรวยท่านที่มีปัจจัยมากนะครับท่านก็ทำเยอะได้อย่างนั้นนะครับผมอันนี้ผมก็ทำไปแล้วเช่นกันและยังอยู่ในระหว่างการก่อสร้างนะครับที่ผาซ่อนแก้วนะครับเพื่อนๆลองไปดูนะที่ผาซ่อนแก้วนะครับมันจะมีจุดของการรับพลังงานหลายคนถามเข้ามาว่าพลังงานเข้าตัวเป็นยังไงนะครับถ้าเพื่อนๆได้ไปที่สถานที่สำคัญโดยเฉพาะหน้าพระเจ้าห้าพระองค์ที่ผาซ่อนแก้วนะครับมันจะมีจุดให้ยืนรับพลังนั่นน่ะ คือ ที่ได้ไปกันนะฮะแค่คนธรรมดาเพื่อนๆหลายคนเนี่ยของผมไปยืนตรงนั้นน่ะจะรับพลังจาก มีคลื่นพลังเนี่ยลงมานะใส่ตัว คือถาโถมมาใส่ตัวเราเลยรู้สึกได้เลยนะครับ เพราะเพื่อนๆผมบางท่านเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าสวดมนต์แล้วจะรับสัมผัสได้หมดแต่พอไปยืนตรงนั้นน่ะ กลับสัมผัสได้ แทบทุกคนเลยซึ่งแปลกมากอย่าลืมนะครับที่หน้าพระเจ้าห้าพระองค์ผาซ่อนแก้วครับ และอีกบุญหนึ่งนะครับถ้าทำได้นะครับ เวลาดูข่าวพระราชสำนักนะครับก็จะมีที่กรมสมเด็จพระเทพท่านไปเลี้ยงนะครับตามสถานที่ต่างๆเนี่ยเพื่อนๆต้องทำนะ เพราะว่าช่วยกันอ่ะ หลายท่านอ่ะผมเห็นบอกเอ๊ะ ทำกับคนทำกับสัตว์จะได้บุญเท่ากับพระสงฆ์ในพระศาสนาเปล่าเพื่อนๆอย่าคิดอย่างนั้นนะครับมันเป็นทานชีวิตนะครับคนที่ลำบากพิการนอนติดเตียงมี นะครับสภากาชาดไทยนะช่วยเรานะครับคนละหกสิบสามบาทนะครับถ้าพอจะทำได้นะครับ การทำบุญนะครับผมเราต้องแยบคายแยบยลเราตั้งใจใหม่นะครับ ถ้าเราให้แค่ปัจจัยสี่นะบุญไม่เยอะนะ ท่านอาจารย์มหาเมฆบอกว่า เราจะต้องเปลี่ยนวิธีคิดถ้าเป็นทานชีวิตก็จะเป็นอสงไขยอัปปมาณังนะครับและในสถานการณ์นี้เราชาวพุทธยิ่งต้องช่วยกันทุกวิธีนะครับอย่าลืมฝากสภากาชาดไทยไว้ด้วยนะครับผมเอาละครับมาเริ่มนะครับพระที่จะแนะนำเนี่ยนะครับ ที่อีสานใต้ที่ผมไปเจอมาแล้วเนี่ยโอเคมากอยากให้เพื่อนๆเนี่ยไปทำบุญนะครับ คือหนึ่งหลวงปู่บุตรดานะครับที่ สระแก้วนะครับ พระองค์นี้พิเศษมากอยากให้เพื่อนๆเนี่ยไปนะครับไปลองทำบุญและอีกท่านหนึ่งนั่นก็คือหลวงปู่เหลืองนะครับ ซึ่งเป็นลูกศิษย์ท่านอาจารย์ดุลอตโลนะครับ ที่อำเภอเมืองบุรีรัมย์ องค์เนี้ยผมก็เจอองค์จริงมาแล้วนะครับ พระพวกนี้จะมีพลังงานจ่ายออกมาให้เรามหาศาลนะครับ และอีกท่านหนึ่งเนี่ยอยู่ในอำเภอเมืองโคราชนะครับผมหลวงปู่ใหญ่วัดสุทธจินดานะครับอยากให้เพื่อนๆนะครับ ที่ไปโคราชเนี่ยได้มีโอกาสเอาข้าวสารเอาน้ำดื่มเนี่ย และปัจจัยเนี่ยไปถวายหลวงปู่ใหญ่วัดสุทธจินดานะครับ ท่านเป็นพระพิเศษอีกรูปหนึ่งเนี่ยซึ่งผมเนี่ย ไปพบท่านมาแล้วนะนะครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆเนี่ยส่งรูปบ้างนะครับเพื่อนที่รู้จักกันเพื่อนในอินเทอร์เน็ตบอกเอ๊ะพระองค์นี้ไปได้หรือเปล่าชัวร์หรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับหลายรูปในประเทศไทย อย่างน้อยเนี่ยผมอยากไปเจอตัวจริงท่านก่อนนะครับผม อันนั้นอะชัวร์กว่ามองผ่านรูปนะครับนอกจากบางองค์ที่เก่งมากเพราะว่าพระที่เก่งมากบางท่านเนี่ยสามารถใช้ญาณวิสัย หรือคุณธรรมนะปิด ถอยหนีจากวิชาพุทธศาสตร์ไม่ว่าวิชาธรรมกายมโนมยิทธิเราไม่ได้รู้ทั้งหมดนะ อย่าคิดว่าท่านหนีพลังข่ายญาณบารมีที่เราเชื่อมกับพระพุทธเจ้านะท่านหนีได้นะ ลองนะครับลองไปก่อนนะครับสามองค์นะครับหลวงปู่บุตรดาที่สระแก้วนะครับ ผมไปกันมานะครับ ก็เอา ข้าวสารเนี่ยมากกว่าน้ำหนักตัวเหมือนที่เคยบอกเพื่อนๆนะครับแล้วก็ฝากเพื่อนอีกท่านหนึ่งนะครับในครั้งที่สองเนี่ยไปกราบไปถวายก็เอาข้าวสารน้ำดื่มและปัจจัยไปถวายยามเนี้ยสำคัญและจำเป็นมากที่ถวายเยอะๆเพราะท่านจะได้แจกลูกศิษย์แจกชาวบ้านเราก็จะได้บุญสองต่อนะครับ คลื่นนะครับ คลื่นของหลวงปู่ปุตดาก็ดีหลวงปู่เหลืองก็ดีนะครับผม แล้วก็หลวงปู่ใหญ่อันนี้พูดกันนะ เรียกว่าใช้หลักวิชาการเดาดีกว่าเดี๋ยวจะมีคนเก่งปริยัติมาบอกว่ายังไงก็หาพระอรหันต์พระอริยะไม่ได้นะครับเมื่อสิ้นพระพุทธเจ้าแล้ววิธีนะมันมี นะครับไปตามอ่านหนังสือของผมในหนังสือ ที่ อีบุ๊กในแมปก็แล้วกันนะครับผมเกี่ยวกับการตามหาพระอรหันต์ยุคปัจจุบันนะครับซึ่งหลวงปู่เปลื้องปัญญาวันโตกับ ท่านอาจารย์มหาเมฆวัดป่าขวางซึ่งเป็นพระธรรมยุทธ์ทั้งคู่ยืนยันว่า หากเราฝึกวิชาจรณะถึงขั้นหนึ่งเนี่ยเราหาได้และจำเป็นมากในการหานาบุญเขตนะครับเอาไว้ทำบุญดังที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าการทำบุญกับนาบุญเขตจะส่งผลอันยิ่งใหญ่นะ ซึ่งมันก็จะมีผลจริงผมก็ทดสอบทดลองเรื่องนี้มาเป็นยี่สิบปีนะครับเพราะผมเชื่อยาก คลื่นกำลังของหลวงปู่ปุตดาเนี่ยมีลักษณะคล้ายหลวงปู่หมุนคือได้ทั้งวิชาจรณะละเอียดนะครับผม พระที่มีความร่มเย็นขนาดนี้หาไม่ได้ง่ายนักนะครับ คลื่นเนี่ยเหมือนดวงจันทร์วันเพ็ญเลยส่องแสงเป็นแก้วออกจากตัวท่านเนี่ย เพื่อนๆอย่าลืมนะ ท่านมีกิจนิมนต์ที่ไหนนะครับลองมาแจ้งข่าวข้างข้างล่างได้นะครับเอาข้าวสารเอาเงินเอาน้ำดื่มไปถวายนะครับเอาผลไม้นะครับข้าวสารอาหารแห้งเผื่อท่านจะได้แจกชาวบ้านเนี่ยเพราะว่าตอนนี้ คน แล้วก็พระเนี่ยลำบากเยอะมากนะครับผม ท่านจะได้แจกทำทันเหมือนโครงการของท่านอาจารย์คมนะครับวัดป่า ธรรมคีรีนะครับลูกศิษย์คุณแม่จันดีที่โคราชเนี่ยก็น่าสนับสนุนนะครับ เพราะท่านแจกถึงที่บ้านเลยอ่ะสำคัญมากบางคนบอกเฮ้ยมันเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุไม่ใช่นะ แก้ไปเถอะครับนะจะปลายเหตุต้นเหตุนะครับกลางเหตุแก้ฮะ เพราะว่าคนไทยมันช่วยกันน้อยนะครับผมช่วยๆนะครับต้นเหตุปลายเหตุนะมีคนทำดีอ่ะ มีหัวจักรอันยิ่งใหญ่แบบท่านอาจารย์คมครูบาอาจารย์ ต่างๆนะครับแม่ชีทศพรนะให้ก็ให้ช่วยกันอย่างเต็มที่นะวัดไหนวัดนั้นนะครับ ช่วยกันหน่อยนะครับ อยากได้บุญอันยิ่งใหญ่อานิสงส์อันไม่มีประมาณนะครับ เราต้องคิดใหญ่ทำใหญ่นะให้เป็นสาธารณทานอันยิ่งใหญ่นะครับท่านอาจารย์คมแม่ชีทศพรนะครับ หลายที่หลายท่านนะครับสภากาชาดไทยนะครับสงเคราะห์คนไม่มีประมาณกุศลของเราก็ ไม่มีใครประมาณได้เหมือนกันนะครับ ยามเราตกที่ร้อนตกที่ลำบากทุกคนจะมีหมดนะชีวิตหนึ่งเนี่ยครับ ทำช่วยเหลือคนอื่นไว้ก่อนนะครับ เมื่อเราตกกันดารนะครับ ในภายภาคเบื้องหน้าก็จะมีคนช่วยเหลือเราอย่าลืมนะครับ พระสามองค์ที่แนะนำหลวงปู่ปุดดาวหลวงปู่เหลือง หลวงปู่ใหญ่นะครับ อีสานใต้ หลวงปู่ใหญ่นี่วัดท่านอยู่ใกล้อนุสาวรีย์ย่าโมนะ ถ้าผมจำไม่ผิดใกล้ฌาปนสถานของกองทัพภาคที่สามนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ แต่จำได้ว่าอยู่ใกล้ไม่ไกลจากอนุสาวรีย์ย่าโมพระดีพระใหญ่นะครับ เจอแล้วนะครับ ให้รีบทำบุญนะครับ เพราะรังสีแต่ละท่านเนี่ยยิ่งใหญ่มาก เป็นทั้งแสงทองแสงแก้วทั้งหลวงปู่เหลืองหลวงปู่ใหญ่และหลวงปู่ปุดดานะครับ พระพวกนี้ได้ทั้งวิชาจรณะและคุณธรรมอันยิ่งใหญ่อย่าลืมไปทำบุญกันนะครับ ขอบพระคุณครับสวัสดี